เออ เป็นเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สุกเลยบ่
มาแกะบักงิ้ว
ไปหามาเอา
นำยายดอนเด้อ แกะบักงิ้วไว้ยัดหมอนยัดเสื่อ
นะ อีลูกให้เก่ง
ผู้สาว ผู้สาวรุ่นใหญ่แกะบักงิ้วไว้ยัดหมอน
ควักมานี่มันไปใส่ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ก้มแกะคักแท้เนาะแม่ใหญ่
ถ้าเห็นมันควักมันไปชวนมัน
หมากงิ้วพี่น้อง หมากงิ้ว บ้านสาวนายังมีหมากงิ้วอยู่เด้อ หมากงิ้วยัดหมอน
โอ้ย
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีได้ อยู่ไสก็ดี เอางิ้วยัดหมอนน่ะเนาะ เดี๋ยวนี้มีแต่
<laughs>
มีแต่เอาฟองน้ำ
ส่วนน้อยนะเด้อพี่น้อง
เอานะ จักโลปลานะ บ่เอาจักก็ได้ เอาดอก
แกะแล้วก็เอาในมันออก เอาไว้ยัดหมอนหมุน
มีตัวอีลูกเด้
บ่เอา
บ่แม่นเพิ่นจะบ่จัก
มันห่าวโพดอันนี้นะ
ว่าสิไปเฮือน
ธรรมดาปิดตั้งแต่มา มัน
ว่าสิไปเฮือนสาวลุงพันธุ์ก็บ่ได้ไป บ่าวพันธุ์บ่ไป
อันนี้ผมไปเช่าอันนี้
ไป
มันห่าวแล้ว ไปแต่
มาแต่สาวแสงจันทร์สิไปมื้อแลง มึงไป ไปมันก็บ่ได้กินดอกปลา เพื่อไป
เขาไปโลด แต่อย่าพาบอกเขา ให้เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
มันปล่อยไปหากับเอาคนมาแต่กรุงเทพฯ นะ
เพิ่นลักมาเนาะ
เขาเจ้าเลยบ่ให้ตกลง บ่ให้ออก เพื่อหน่อย เพิ่นลักเอาคนมา มากับมันเป็นนี่แหละ เขาเจ้าเขาบ่เป็นกับไผอยู่ เขาเจ้า คือมันเป็น คือมันมีหาไปจับเอาแล้ว เขามาแพร่จากประเทศลาวเลยเด้
เห็นบ่เป็นนี่เนาะ หัวแต่สีขาว นิ้วติด
นี่มันง่ายเนาะ
มันห่าวโพดงิ้ว งิ้วจะเอามาจากไสล่ะนี่
นางน้อย อีนาง อีนาง นางอีน้อย หญ้ามัน พอยังสอง บ่ได้ไปเอา มื้อแก่แล้วเลยสิกินเพิ่นพาไปเอา
ธรรมดาปิดตั้งแต่หมากมันนั่นกำลัง
เห็นบ่ซุมเขียวน่ะก็ปิดง่าย
เออ
มันเขียวแล้ว
ว่าสิไป
มันห่าวมันก็ง่ายแล้วมันแห้ง
มันก็แกะง่าย มันง่าย มันแห้ง มันง่าย ไอ้อย่าบอกว่าจะหน่อย
บ่ฮู้
อย่าโทรมาหาเสีย เดี๋ยวมาสิไปซื้อปลาบ้านท่า จะกินปลาใหม่ๆ ก่อนซื้อนำบ่าว
งัวลุงอีน้อยซื้องัวมาแต่สวรรค์ ฮอดยามผูกผัดว่างัวเสีย 7 โมงผัดว่างัวเสีย ก็เรียกว่าผูกมันขาดมันหลุดบ่ก็บ่ฮู้ 7 โมงกลางคืนน่ะ คืนนี้งัวน่ะเสีย หากะซื้อมาแต่สวรรค์วานนี่ 7 โมงคืนนี่ผัดเสีย
งัวน่ะ
เออ บ่ได้ผูกบ่ เฮาก็บ่ฮู้
มันหลุดไปแล้วจ้ะ มันตื่น มันตื่น มันมา
งัวเถิกบักใหญ่เห็นเพิ่นถ่าย
มันหด มันหด
ตอนนั้นเพิ่นถ่ายส่งมาให้เบิ่ง ยังอยู่ในรถอยู่
ใหญ่บ่
งัวเถิกคือบักใหญ่หนึ่ง
งัวเถิกไผ
งัวบ้านบ่
งัวเมืองสวรรค์
หรืองัวเถิก
งามแท้ๆ บ่ งัวจักแล้วเฮ้ยเนาะ กูเบิ่ง
งัวแบบ
แต่อัน
ก็งัวแบบบ่พรซื้อมาเลี้ยงนี่แหล้ว
ตัวบ่จ้ะ
เขาสิซื้อ
งัวเขาอัน งัวเขาเลี้ยงหัว อันเลี้ยงหัวอาหารเด้ มันก็ใหญ่แหละ
โอ้
ป้ามันเข้าหูดังบาด
หูดังเมื่อกี้
เอากด
ลิ้นงิ้ว
ลิ้นงิ้ว
กดไปให้ไผกด
เห็นว่าบ่เอาออกก็บ่เอาออกแต่มันรู้ ตัวคุลูคุลูเนี่ยนี่ก็เอาออกก่อนนี่นะ
ไอ้ที่เอาออกตรงนี้ก็มันปิวมัน
ไปแช่น้ำแล้วมา เอาเลยว่ามันจะเป็นยังไง
มันช่วยมันขนเขาออกมา
มันไผเอาน้ำลง
จักเลย เอาเราเพื่อนจะเอาน้ำลง
ใช่เพื่อนเขาอีปอมเอาแต่เพนแต่บ่ทันเพน
มันถ่วมบ้านเลยจ้ะ
ก็เอาแต่บ่ทันลงเพน
แดงไปเฉย ลืมเราไปแล้วนะ ลืมบอก ลืมแล้ว เราก็ลืมแล้ว เดียวกันแล้วก็ลืม
ซื้อเลขยังมื้อนี้ยาย
ซื้อเลขยัง บ่ซื้อเลขยัง
บ่ได้ถืกบ่วาดนี่นะ
ทั้งนกตัวนี้ก็ฮ้องเบิดมื้อเบิดเว็น ถ้าเอามันมาทรมานนี่ก็ได้
แม่ของ
งิ้วเขาดังเลยเด้อ
งิ้วเขาดัง งิ้วเขาดังพี่น้อง งิ้วเขาดัง งิ้วเขาดัง สมาชิกแกะงิ้ว สมาชิกแกะงิ้ว
ลูกเขาเจ้าคือดีแท้เจ้านี่ก็เป็นก็ว่านี่ลูกเจ้าหลีแต่โทรศัพท์ว่าเนาะ อีเทือกมาไปใส่
เอาหน้า
อีเทือกมาเอาน้ำ
เอาก็เฮาก็จะมาเฮือนเจ้าเอาน้ำ
เขาเอาน้ำแล้วเลยอีเทือกมาต่อ นั่นแหละ โอ้โห อาหุ้ยมันว่า กินยากินอะไร
อยากได้
ทุบทุบ กูนักเลงจันซอยพวกนั้น
คือกันกับผีผีไหลกันมา พวกนี้
กูได้ไปเห็นให้เขาเหรอกู ยิงหมดกระถูกเนี่ย
บักหลอด
เออยิงหมา
มึงเห็นอันนี้บอกงูแม่วันว่าบ่ได้มีแล้วอ่ะกูเป็นบ้า
กูเลยไปป่าตุ้มน้
เที่ยวว่าแล้วว่าเห็นงูน่ะ
น้ำไม่ไหม้ไปปาดลิ้น
บอก งูในเฮือนน่ะมึงเห็นอะไรบ่
เก่านะ
มึงเห็นอะไรบ่งูน่ะบักหลอด
มันสิตอดมือแรงนี่แหละ
แล้วว่าแล้วหาแล้วบ่เห็นเราเขาบอกพี่บ้า
เขานอนมือแรงกัดขาเธอ
แล้วหาเบิดเลยแล้วว่าเขาเป็นบ้าคน
มันหกนะ ไปหิน
มันหกตลอดถ้ามันรีบเขามันเจได้เจหนึ่งน่ะมันรีบเป็นแค่ในงูน่ะแต่ลืบไปหน่อยมันยังเขาได้
อยากเห็นเด้อ
ลืบพูดได้น้อยนี่มันยังเขาไปรีได้ มันเห็ดโคตรโคตรโคตรเขาน่ะ งูน่ะ
เขาเป็นบ้าแล้วสิมีหยังล่ะบ่
เพื่อนเราเห็นหก
หาบ่ได้เพื่อนเพิ่นผูกหาคักแล้วบ่เอง
ว่าบ่ได้เด้
ให้มันดีบ่เห็นเขา
ว่าบ่ได้ได้เห็นว่าพี่กายนี่ฝนตกฝนตกแห้ง
มันยังแหลอยู่นะเฮ้ย
ฝนตกแห้งค่ะดิมันแล่นเขาในเฮือนนั่นปะนางน่ะ
เออ
งูเห่าซ้
เพื่อนเองนี่แม่แหลนเขางูเห่าทำนี่โปงมือ
ำบ่ได้ซ้ำปมือและซ้ำด้ามผ้านี่พี่กาย
ลูกมันได้เขาเฮือนเฮากับพ้นตกนี่แล้ว
พี่กายนี่ซ้ำด้ามผ้านี่
ฮาลี
อันนี่เงินปะนางน่ะ พ่อบอกคิดบ่แล้วตาซีมาเอาอัน ก้อนเอาเสียมดำเสียมผ้ามัน ตัวใหญ่นี่ตัวซ้ำดำผ้าเหรอ ตัวพ่อตัวแม่มันนี่นะ งูในอื่นก็บอกว่าโอ้ยคันคำว่างูนี่เฮานี่ย่านเบิดบ่นี้ งูยังก็ยาก มีพิษบ่มีพิษก็แม่นย่านงู
เราติ้วอยู่เพื่อนบอก
มึงเห็นอะไรเพิ่นบอกงูนั่น แม่วันถามว่าบ่มีแล้วหาเบิ่งแล้วบ่มึงตัวบ่
มึงตัวบ่ว่าเห็นงู
มึงเห็นหรือใครเห็น
แม่งกี่โก้
เอามึงเห็นหรือใครเห็น
เอ้า มาดู
เป็นคือขี้โก้นี่บ่ ใครดอกสัน แล้วว่าบ่มีแล้วว่าเราหาเนี่ย
เหม็นโกบอก ถามใคร
เออโอ้ยบักหาเลย
แล้วเราไปหา
<laughs>
คันว่างูกูย่านมันคบคอหันดอกคันว่าตัว
งูได้เป็นเอาเลย
อืม แกงงิ้วแกงงิ้ว
มาเด้อบัดนี้แห้งไร้เขากล้องวิดีโอ
อืม
สาหัวเรียบร้อยแล้วมานั่งตั้งอยู่เด้อเตี้ยเอ้ย
แม่มันหยัง
โหยังวะ
นั่งพี่ดอก
นั่งโลดนั่งโลดนั่งสูงๆนั่นแหละนั่งเพิ่ง
หน่อยมาหนึ่งเขา หน่อยมาด่างถวยเดี๋ยวกู สูงนี่ก็เสือนี่เขากันกันก็มีอยู่คักขนาดเลย
บ่ได้ว่า
มึงสิปาดได้ยังไง แนวคิดนะสิปาดได้ยัง
เขาเทศหมักยิ่งนะจะเราไปยิงตาเห็นอะไร
เจ้าหน่อยไปยิงตากันบอด
อย่าปาด อย่าปาดดังแล้ว
เอามามามาสิปาดให้นี่มา
เอาอุ้มน้อย
มึงเห็นบอยหามนอนน่ะ
มึงเห็นบ่ไอ้หำนอนมันขาตาย
เออ
ได้ยินอยู่กับปาดดังมึง
ไปกวนแล้วเราศูนย์ไหน
มึงบ่ยากบ่
มีนะและสิยิงตากัน
มา
ถือแล้วได้เล็กนั่นเทื่อหนึ่ง บักโจร บักพวกที่ โอ้ย
เอาไปเบิดสองอัน
ไม่ใช่ ถูกที่หมูบอก
แม่วันนางไทย
ในวันบ่เคยดังเลย
อืม
ไปว่าสิไปหาปลาเขาปิดของ
เออ
เขาบ่ให้วนลงของเขาก็บัก
เขาบ่อยคนลง
ทางเจ้าเมืองเจ้าแขวงไปประกาศยันไปลักเอาคนขวามา